กูเรียนขอบใจ
อิหยังเกาะ เขาให้ไปขอลูกไผ่ซะบ่เดี๋ยวนี้ หือ คือเร่งมาแต่เช้าฮะ
สบายดี
พ่อแม่น้องมอสพี่น้อง
สบายดีป่าลุงไหม
อุ้ย คือใหญ่กว่าเก่า เตรียมการฮอดไสแล้วเด้อ ไปขอลูกไผ่นะ
แล้วค่ะแล้วนะ
ปู่กับย่าบอกว่าข้าวก็บ่มีกินแล้ว ดองเอ้ย
อันนี้ก็จะได้มาเอาข้าวนำอ้ายอีกสองสอบนี่ก็ดีแล้ว เบิด
สองสอบกุ้มบ่
คือสิฮอดอยู่นะ คือสิฮอดอยู่ กำลังเริ่มออก
ยังบ่ทันสุกจักดีบ่
มันเป็นน้าเอาแล้วใส่น้ำนมมะนาวเป็น
ยังบ่ได้ซ้ำนี่เลยบ่ บ่
กำลังออกแน่ ก็เมาเนี่ย โลกาเขาจะมาดำนั่น ให้หนึ่งเกตเติมได้หนึ่ง
พ่อแม่น้องมอสมาเอาข้าวพี่น้อง ข้าวเบิดกิน
ข้าวเบิดกิน
ก็จะว่าผู้ใหญ่ใจดีบ่าวดาวอันซื้อให้บ่ตอนนั้น
สองสอบ
สองสอบกันเนาะ
โดย
ว่ากินหลายปาก
หกคน
โอ้
ยังเหลือสอบหนึ่ง
ขนาดข้าวเฮาเบิดเล้านั่นนะ เออ ขนาดข้าวเฮาเป็นเล้านะ ยังบ่ยัง ดีแต่ว่าเฮ็ดนาหลาย เลยได้ข้าวหลายแหน่
เฮ็ดนาหน่อยบ่เนาะ
เนาะ
ที่แล้ว 71 สอบ ข้าวปั้น ห้าสี่สอบ
หา
71
โดย
เขาเอาก็ห้าสอบ
เอาห้าสอบ แล้วก็บาท
เตรียมสิไปหาขี้ซีเรียบร้อยบ่มื้อนี้นะ
แม่น อาเทศโทรมา อาเทศโทรมาให้เอาข้าวเลย ก็เลยว่าบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ไป
โลเท่าไหร่กับขี้ซี
32
ป๊าดโธ่
มันทั้งอึดเอาคนบ่เว้านำดงนำป่าเนี่ย เอาโดย เอา เอา เอามาคือกัน
คนหลาย
คนหลายเอาเว้ย
หลายแล้วราคามันขึ้นเด้
โดย
อยู่ว่า
บ้านได้บ่เคยหาเขาก็หา
สุผัดพากันมาหยัง ยังบ่วะ
มาญาติงานเขาเบิดบ่
อย่าอ้วน อย่าอ้วน คนบ่เคยเห็นคือมาว่ามันเป็นราคา แต่ที่สว่างก็หลายเบิดบ้าน แต่กี้ที่ไปหา มีแต่ว่าลำโพง
แม่มเห็น มึงดูปวกขึ้นเสาตัวนั้นนะ ให้ผมเห็นจัดการแน่ มื้อนี้นะ มึงดูผู้
เดี๋ยวเอากิน
สองเสา ใส่ยาใส่หยัง แล้วก็กินไปเรื่อยๆ นะครับ
เอาไปเบียร์เข้าไปแล้ว
มันขึ้นเบิดแล้ว เออ เสานั่นก็เบิดได้นางงาม
ข้าวเบิดกินแต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิดตั้งแต่เดือนก่อนๆ
เบิดก็สิเบิดย้อนแม่น้องมอสนี่แหละ โตใหญ่พี่น้องเลยกินหลายแหน่ <laughs>
ช่วงแรกบ้านอยู่เฮือนกินแต่ข้าว
บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
แล้วเขาจะลงแต่ป่า หาอยู่หากิน
ก็เลยเบิดบ่
หาก็บ่ได้อยู่
แม่น้องมอสได้ลูกไผ่มาเพิ่มบ่จ้า
เนาะ เขาว่าพอเขาเกี่ยวข้าวเลยบ่วะ ยังวะ เอ้า พ่อน้องมอสไปไสซะนะ คือบ่มาเกี่ยวนี่วะ ไปหากินซี่พุ่นน่ะ
ให้เอื้อยเบิ่ง เพราะว่ามันแสบ
เตรียม ว่านี่เตรียมว่าสิมาแล้วว่านี่นะ
เออ สิไปหาจักมื้อกับพักผ่อนมาบ่เนี่ย
เตรียมแหละ
จักต่อ
ให้พ่อลุงมอสจะจักต่อ ขอมาเกี่ยวเขาว่า แล้วมาเกี่ยวมา
เกี่ยวกับแม่ก่อน
จะมาเพิ่นหากบให้จะกินเด้อ
พอไปลงกันหวยเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
น่ะ
กลับมาแล้วก็นอน
มันบอกไข่เป็นอย่างนี้
หมดแล้ว
จะว่ากินมื้อละห้าหน่วยบ่จัก
ตุน ตุนกิน แต่ละมื้อก็ค่อยๆ อยู่ พักผ่อนละมื้อแล้วเข้าป่าอีก
แล้วข่าวนี่ก็สิได้เว้าเรื่องสู่ขอลูกสะใภ้ต่อ
ให้เขาแล้วน้ำสิบ่เบิด
เนาะ
ข่อยจะได้ที่นาข่อยจะได้บ่ขอเอากินคือเก่าหั้นแล้วเถอะแน่
ปีหน้ามันก็สิเบิดอีกแล้วข่าวเนาะ
เขาแห้งบ่งามแล้ว งามอยู่ มันหนักเขามันหยอก มันดังด่าง มันดังด่าง
บ่มีปลาขอนเนาะ
เบิด เอาลงเบิดแล้ว
โอ้ย บ่ได้ปลาปี
น้ำบกเบิดแล้วบ่
โดย เริ่มบกเบิดแล้ว
ปล่อยน้ำไปเบิดแล้ว
โดย เริ่มเบิดแล้ว เพราะว่ามันน้ำรั่วตอนปลาลง จุดหลังๆ เราได้ได้เดือดน้ำมันบ่ฮอดครับ
นี่ กระบอนชุบเจ้าอัน หัวหน้าพี่ปอบมา ลกหญ้าแล้ว ที่เกี่ยวไปนะ
มองซ้ายลงหญ้าได้เกี่ยวได้บ่
นะ
งามเนาะ
เด้ตอนนี้เนาะไปยังออกเหล้าออกหญ้าแล้ว
สุก กะสิมัดหั้นแล้วมื้อนี้นะ บ่แม่น 10 กว่าไฮ่พู้นบ่ พู้น จนฮอดพู้นได้ อ้าว
แม่นว่าบ่ยากกับงานเลยอีกแล้วเนาะ เนาะ งานเขาหญ้า หญ้าเสียตอนนี้
แม่น
มือเดียวอยู่ลงไง
มันพะจักอีหยังก็กระถึกอยู่เนาะ ตอนนั้นน่ะ
โดนเลย
จักมาหญ้าว่าสั่นลงไปทางเขาเกี่ยวน่ะ โอ้ คันแม่นซุมเจ้าบ่มาหลกให้นะ หญ้าส่ำสิหญ้า ถ้าไคแหน่มันก็งามแหน่ปีนี้นะ ซุมนะ
นู่นนู่น
เขาว่า โอ้ คันแม่นเขาห่างบ่มาหลกให้นี่ เรียบร้อยวะ
โน่นโน่นหยาเพื่อหยา
นี่
เด็กน้อยเขาบ่อยากลบกัน
เบิดนี่เลยนี่ เกี่ยวไปนะพู้น ยังพะนันหมันได้ เกี่ยวแต่มื้อก่อนพู้น
เอารถไฟมาสิ รถทะลงโพก็
มันน่ะบ่
มันนะบ่
รถเขาแม่อีมี่ รถเขาบ่ไล่ บ่แดดได้นี่นะมื้อนี้นะ บ่ได้มีแดดได้
ก็ลูกไฟล่ม
มันสิมีฝนมื้ออื่นบ่รู้สิมาฮอดเราหรือบ่
เขาเขาว่า
กันอยู่เขาหอดยาวกันหอดเนี่ย
คนเขาเวียดนามเบิ้งเนาะ
หากว่าปิดไปปล่อยกันหอด
เข้าเวียดนาม
เอาแล้ว
ตาเนาะ
กินหยังอยู่หยังแต่ละมื้อนะ
พี่เทนเอานมมากินลูก นม
ได้หยังกินแต่ละมื้อนะ
แต่ละมื้อนั่นลังเทื่อก็อันนั้น
เร็ว นมน่ะ เอาให้น้องน้ำขวดหนึ่งเด้อ
ป่น ปลาแหน่ลังเทื่อก็บ่มีลังเทื่อก็แกงหน่อไม้
จะไปปากซองไหม
ขึ้นมากก็มีแต่แค่น้อย
ว่านี่แกงหน่อไม้ว่านี่ก็
อืม
ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวขุดมัน
แซ่บ บ่ว่าอาเทนมันเอาไปแล้วกินหอดหมู่
ก่อนอายเลย
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวนำอาเทนเด้อค่ะเด้อ
เด้อ
อาเทนสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว มัดเขาแล้ว
หากจักตอนใดดอก
จะสิเมื่อเนาะครับ
กูเบิ่งสภาพอาเทนสงสัยบ่ายพู้นแหละเบิ่งทรง นั่งหั้นนั่งนี่ บ่เฮ็ดหยังจักเทื่อ
ข้าวสารเบิด
เราก็เวียกลายเนาะ
ข้าวสารเบิดเมื่อคืนบ่มีใครเข้ามา
ยกยา โอ้
อืม
ติดกับ
บ่ได้เบิดแต่อ้ายเด้อพี่น้องเอ้ย น้องก็เบิดคือกัน ข้าวน่ะก็ดาย บ่มีข้าวหม้าเดี๋ยวนี้นะ จนเอามาแต่บ้านห้วยปางพู้น พ่อไอ้มินเอามาให้
อืม
จักแม่นซาด <laughs> จักเวียกหลายส่ำใด
ทำนี่แล้วบ่ได้ไปสิ
ก็เวียก
เห็นเปิดบังข่าวสารว่าบ่มีมา
มีแต่ว่าเขาสร้างมีมาเลยว่า
อืม
เอาไปให้เราซีให้ประมาณใครดอก
เป็นแนวใด อั่น ลูกชายกับลูกไผ่น่ะเป็นแนวใด
ส่วนร้ายเพิ่นเมื่อบ้านเอาเดี๋ยวนี้
น่ะ
เมื่อบ้านเมียตะกี้บ่อยากเมื่อ
อืม
ลูกให้คนเป็นรถเพื่อนเขาแล้ว
เดี๋ยวนี้ละ เดี๋ยวนี้ละเมื่อแล้ว เดี๋ยวนี้แหละที่ตะบ่ละเมื่อ
เมือประจำอยู่พู้นเดี๋ยวนี้น่ะ
โดยเมื่อประจำ
บาละมื้อสองมื้อละเมื่อ
อืม
ยินแล้วว่าจะเมียว่าจะเฮ็ดบัตร
ที่เปิดบัตร
อยากไปนำกันอีกแล้วว่าแต่กี้น่ะบ่อยากไป บ้านนี้ก็ไปเฮ็ดงานให้บวยเลย ว่าคันเฮ็ดบัตรออกเฮ็ดบัตรให้เมียเฮาได้แม่ แล้วแต่
ไปนำกันแล้วเนาะ
ก็ไปนำกันหั้นแหล้ว
เรื่อง
สิเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ
โดย
ไป
อืม
บ้านก็บ่มีเวียกเนาะ จะแล้วข้าวแล้วน้ำได้
ตะกี้นั้นพ่อเฒ่าน่ะบ่อยากให้ไป บ่ต้องไปก็อย่า คันไปก็มาขอมแล้วซะก่อนจั่งไปว่าซั่น ซั่นแล้วก็บ่ต้องไปว่าซั่น
ก็นึกว่าพ่อเฒ่าเป็นห่วงลูกเขย ว่าถ้าพ่อเฒ่าเป็นห่วงอันเงินคันขอ
ยาบ่ได้ขอ
ย้านบ่ได้ขอ
อย่าบ่ได้ข้อ
ไปไสก็ให้มาขอซะก่อนเด้อว่าซั่น
อย่าลูกเคยไปเลยบ่
คันซั่นแล้วบ่ให้ปล่อยให้ไปเด้อว่าซั่น
อ้าว
ตะกี้คือว่าบ่ได้ห่วงบ่ได้ค่ะ
อย่าลูกเคยไปเลยไปแล้ว
อ้าก็ฮู้เว้าแต่มื้อป่วยกันพุ่นเนาะว่าจะไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดไปเฮ็ดงานเนาะ
น้องของข่อยก็เว้าอยู่ว่า
เฮาก็ฮู้อยู่เนาะ เออ ก็แล้วเพราะว่า
เงิน
มันสิลงเทพได้บักมอดนี่
ถ้าสิไปไสก็บอกแล้วบอกพ่อแม่โตได้ว่าซั่น
น่ะ
ว่ามาขอได้ว่าซั่น
อืม
ดีเด้ค่ะ
พ่อเฒ่า จะสิให้พ่อแม่เราเอาหยังมาขอ หือ ขนาดข้าวสิกรอกหม้อพ่อแม่เขายังบ่มีกิน <chuckles>
แต่ละมื้อหาแต่กี่ซี่เนาะ
คือว่า
บ่ได้อยู่
ขอได้ว่ามีเงินมาหาที่ก็พอได้ใช้กับครอบครัว
เงินเติมน้ำมันแล้วแต่ก็เติมเน็ตที่ยังพ่อแม่ก็หาให้
ตาย
ยังกินก็
<coughs> นี่อีกนี่นอนในเปลนี่เด้นี่อยากได้เมียนี่ อืม นอนอยากได้เมีย คนอื่นมองว่าแม่น่ะมีเงิน แม่กับพ่อน่ะ แต่มันก็บ่มีสิแดกคือกัน อ้อ
ไปเฮ็ดไข่
โอ๊ย
ครอบครัว
อ้าว มันเป็นเซไปไสอีกล่ะ
มีรถมีลาดอก
หึ เออ ว่ามีรถมีราง ว่ามีเงินมีคำ บัดให้แม่มันก็บ่มีสิแดกคือกัน
ขอก่อนก็บ่มี
อืม